อัพเดตข่าว "มหกรรมไหลเรือไฟโลก" วันนี้เรือไฟอำเภอเมืองนครพนมได้เริ่มลงมือก่อสร้างเรือไฟยักษ์ยาวถึง 85 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ส่วนลำนี้เป็นเรือไฟโชว์ซึ่งมีขนาดเล็ก ปีนี้จะไหลโชว์ให้ชมกัน 3-5 ลำต่อวันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทีมเรือไฟลำนี้เป็นทีมงานเรือไฟจากนาแกกำลังสร้างฐานของเรือเพื่อพยุงน้ำหนักเรือไฟให้ลอยน้ำได้ มหกรรมไหลเรือไฟโลก เป็นการยกระดับประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมสู่สากล มีเรือไฟนานาชาติเข้าร่วมด้วย ได้แก่ จีน เวียดนาม ลาว ทั้งนั้นได้ผสมผสานให้มีเรือไฟวิทยาศาสตร์ และเรือไฟแบบดั้งเดิม มหกรรมไหลเรือไฟโลก ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม 2568 รวม 12 วัน 12 คืน วันไหลใหญ่ หรือวันประกวดเรือไฟยักษ์ 12 ลำ ตรงกับวันออกพรรษา วันอังคารที่ 7 ตุลาคมค่ะ